ญี่ปุ่นประเดิมเที่ยวบินแรกถึงไทยรับเปิดประเทศ บรรยากาศเปิดเรียนวันแรกภายใต้มาตรการเข้ม ไข่แตกแล้วตองก้าพบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศสั่งล็อกดาวน์ทันที ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จอยชนทิชาค่ะ
ลูกแก้วกรกมลค่ะ
มาวินทวีผลครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าว3สีนะครับ30 นาทีต่อจากนี้ไปสาระข่าวสารและความบันเทิงครบถ้วนแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้มีพี่มาวิน2คนเลยมีลูกแก้วด้วยนะคะ
ครับผม ครับครับ
<laughs> ก็สามารถชมกันสดๆได้ผ่านหน้าจอช่อง3กด33ค่ะและฟังกันสดๆได้เช่นกันผ่านทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ค่ะ
ครับมาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดประเทศนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวจาก
ค่ะ
63 ประเทศและพื้นที่ให้เดินทางเข้ามาประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวครับ ซึ่งเที่ยวบินแรกนะครับที่มาถึงเมืองไทยได้แก่เที่ยวบิน NH 805 ที่เดินทางมาจากสนามบินนาริตะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับมาถึงสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับโดยเที่ยวบินนี้นะครับมีผู้โดยสารจำนวน 43 คนเป็นคนไทย 32 คนชาวต่างชาติ 11 คนทันทีที่มาถึงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบสัมภาระและคัดกรองผู้โดยสารอย่างละเอียดมีการตรวจสอบเอกสารการเข้าประเทศเอกสารการฉีดวัคซีนและมีการตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR จากประเทศต้นทางและมีการตรวจคัดกรองบริเวณประตูทางออกอีกครั้งครับ
และเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่มีการยกเลิกเคอร์ฟิวใน 70 จังหวัดค่ะยกเว้น 7 จังหวัดได้แก่จันทบุรี ตาก นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาที่ยังคงเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะประชาชนห้ามออกนอกเคหสถานระหว่าง 5 ทุ่มถึงตี 3 อยู่ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปรับการประเมินมาตรฐานโครงการ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือว่า SHA นะคะ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคค่ะ จะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งเราแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ โดยสามารถเข้าไปลงทะเบียนนะคะ เพื่อขอรับการประเมินได้ที่ www.thailandsha.com/index ได้เลยค่ะ
และวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นการ เปิดประเทศวันแรกแล้วเนี่ยยังเป็นวันแรกเลยนะคะที่หลายๆโรงเรียนมีการเปิดเรียนแบบออนไซต์แล้วค่ะ
ครับ
อย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะคะหนึ่งในโรงเรียนที่เปิดเรียนแบบออนไซต์แล้วก็คือโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะการจัดการของที่นี่ในช่วง2สัปดาห์แรกจะให้นักเรียนมาเรียนชั้นละครึ่งห้องนะคะหรือครึ่งหนึ่งของนักเรียนทั้งหมดแบ่งตามเลขคี่กับเลขคู่ค่ะโดยนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนก็จะเรียนออนไลน์ไปพร้อมๆกับเพื่อนที่มาเรียนแบบออนไซต์นะคะส่วนนักเรียนที่นี่ฉีดวัคซีนแล้วกว่า 98% ในขณะที่บุคลากรคุณครูต่างๆฉีดวัคซีนกันครบแล้ว 100% ค่ะ
ยังอยู่ที่ภาคอีสานนะคะไปกันที่โคราชค่ะโรงเรียนสุริยาอุทัยพิมายค่ะและโรงเรียนกุลละโนนะคะอำเภอพิมายผู้ปกครองก็ต่างพาบุตรหลานนะคะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาไปส่งกันที่โรงเรียนอย่างคึกคักค่ะแน่นอนว่ามาตรการการควบคุมโรคก็เข้มงวดเหมือนกันนะคะนักเรียนทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเรียนนะคะซึ่งที่นี่ก็แบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่มค่ะสลับวันกันมาเรียนนะคะเพื่อลดความแออัดเช่นกันค่ะ
ลงไปที่สตูลนะครับที่นี่มีโรงเรียนอยู่8แห่งเท่านั้นที่เปิดเรียนแบบออนไซต์เป็นวันแรกนักเรียนแต่ละคนดีใจมากที่ได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งและหลายคนมาด้วยชุดใหม่เอี่ยมเลยนะครับซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่บอกว่าเบื่อการเรียนแบบออนไลน์อยากกลับมาโรงเรียนได้เจอครูได้เจอเพื่อนๆเหมือนเดิมซึ่ง8โรงเรียนที่ว่านะครับมีการจัดการมาตรการควบคุมโรคได้เป็นอย่างดีเว้นระยะห่างสบายเลยครับเพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ
ขึ้นเหนือไปดูที่ลำปางบ้างค่ะบรรยากาศโรงเรียนต่างๆในเขตตัวเมืองลำปางก็คึกคักมากเลยทีเดียวค่ะอย่างที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะที่นี่ก็ใช้สูตรเดียวกับหลายโรงเรียนคือแบ่งครึ่งนักเรียนให้มาเรียนใครที่ยังไม่ถึงคิวมาโรงเรียนก็เรียนออนไลน์ไปก่อนเพื่อลดความแออัดนะคะโดยนักเรียนที่นี่รับวัคซีนครบ2เข็มไปกว่า 3,000 คนแล้วซึ่งลำปางเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการเปิดเรียนแบบออนไซต์ครบทุกโรงเรียนเลยค่ะ
ปิดท้ายที่บรรยากาศของเด็กเล็กกันบ้างนะคะที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีค่ะบรรยากาศการเปิดเรียนแบบออนไซต์ก็คึกคักมากเหมือนกันค่ะผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานไปส่งกันแต่เช้าตรู่ท่ามกลางมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะคะก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนและแน่นอนว่าทุกคนที่เข้าไปในโรงเรียนเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบ 100% ด้วยล่ะค่ะ
มาดูสถานการณ์โควิด -19 รับการเปิดประเทศและเปิดเรียนวันแรกนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะทั้งยอดของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตมีจำนวนลดลงขณะผู้ที่หายป่วยมีจำนวนเพิ่มขึ้นโดยศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อวันของวันนี้นะครับอยู่ที่ 8,165 รายลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยอดของผู้ติดเชื้อที่เข้าข่ายด้วยชุดตรวจ ATK ลดลงเช่นเดียวกันครับอยู่ที่ 2,450 รายส่วนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 55 คนและผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้อยู่ที่ 9,574 รายครับ
ในขณะที่บ้านเราเองนะคะก็ต้องลุ้นตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยไม่ให้เกิน
ครับ
10,000 นะคะแต่ว่าที่ประเทศตองกาเองก็ตอนนี้ไข่แตกเรียบร้อยแล้วนะคะพบผู้ติดเชื้อเรียบร้อยนะคะ1รายค่ะตอนนี้ทางการของตองกาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสั่งล็อกดาวน์ทันทีค่ะ
ครับ
ในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะประเทศตองกานะคะได้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายแรกค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ตองกาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังไม่พบการติดเชื้อของโควิด -19 แม้แต่รายเดียวค่ะโดยผู้ติดเชื้อรายแรกนี้นะคะเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วและเดินทางมากับเที่ยวบินจากเมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ค่ะก่อนจะออกเดินทางนะคะก็มีผลเป็นลบค่ะต่อมาพบว่าติดเชื้อโควิด -19 เมื่อเดินทางมาถึงตองกาแล้วค่ะซึ่งรายงานบอกว่าผู้ติดเชื้อรายนี้เนี่ยอาการไม่น่ารุนแรงเพราะเพิ่งได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่สนามบินทุกคนที่เข้าเวรตอนเที่ยวบินนี้มาถึงนะคะได้ถูกกักตัวไว้ทั้งหมดเพื่อเป็นการป้องกันค่ะและล่าสุดนะคะทางนายกรัฐมนตรีแห่งตองกานะคะก็ได้ออกมาเตือนประชาชนให้เตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการแพร่ระบาดและตัดสินใจนะคะสั่งล็อกดาวน์พื้นที่ตองกาตาปูค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดของประเทศนี้ทันทีเป็นเวลา1สัปดาห์ค่ะซึ่งรายงานยังบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่มีการพบเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ประชาชนชาวตองกาตื่นตัวและออกไปฉีดวัคซีนกันมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ครับ
เรามาปิดท้ายกันที่บรรยากาศฮาโลวีนกันบ้างดีกว่าค่ะที่สหรัฐอเมริกานะคะแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด
อืมครับผม
-19 แต่บรรยากาศก็คึกคักมากเลยล่ะค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนที่คนไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาส่งมารายงานให้เราได้ชมกันนะคะจากภาพจะเห็นเลยว่าคนที่นั่นเนี่ยออกมาสนุกสนานทำกิจกรรมต่างๆกันอย่างคึกคักค่ะซึ่งฮาโลวีนก็ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่เด็กๆรอคอยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าจะได้แต่งตัวในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นและที่สำคัญเป็นเทศกาลที่พวกเขาจะได้กินลูกอมค่ะเพราะว่าเด็กอเมริกันส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยยอมให้กินลูกอมกันเนาะ
ครับ
ในขณะที่ผู้ใหญ่เองก็ตื่นเต้นสนุกสนานที่ได้แต่งตัวให้ลูกๆได้ทำกิจกรรมกันทั้งครอบครัวค่ะในขณะที่เรื่องของโควิด -19 คนไทยที่นั่นเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่แม้หน้างานจะมีการติดป้ายให้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะแต่ก็จากภาพที่เห็นจะเห็นว่าก็มีหลายคนที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเพราะคิดว่าเป็นการทำกิจกรรม
ครับ
outdoor และอีกปัจจัยที่ทำให้ผู้คนที่นี่ออกไปทำกิจกรรมกันอย่างมั่นใจนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่นี่นะฉีดวัคซีนครบ2เข็มและอยู่ระหว่างการเริ่มทยอยรับวัคซีน booster เข็ม3แล้วด้วยค่ะ
ครับผม
พูดถึงเทศกาลฮาโลวีนนะคะไม่ใช่แค่ในเมืองนอกที่คึกคักต้องบอกเลยว่าบ้านเราก็คึกคักมากเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวช่วง
ครับ
ค่ะ
หน้ากลับมาดูกันดีกว่านะคะว่าเหล่าดาราเนี่ยนะคะเขาได้แปลงโฉม
ครับผม
รับบทเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันฮาโลวีนนะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งศิลปินดารานักแสดงของเราเนี่ยก็โอ้โห จัดเต็มแต่งแน่นนะคะเป็นผีกันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าใครจะมาคอนเซปต์อะไรบ้างต้องบอกเลยว่าผีแต่ละตัวเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อเลยละค่ะ
ถูกต้องครับ
แม้ว่าปีนี้นะคะยังจัดงานปาร์ตี้ไม่ได้ค่ะแต่ดารานักแสดงในวงการหลายคนก็พร้อมใจกันแต่งแฟนซีลุคผีมีทั้งแบบเดี่ยวแบบกลุ่มแบบคู่นะคะเริ่มกันที่น้องเบลล่าของเรากันก่อนที่ลุกขึ้นมาแต่งแฟนซีเป็นผีครั้งแรกเลยค่ะแต่ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยแต่งเป็นเมดูซ่าค่ะที่มีงูเต็มหัวไปหมดเลยแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ความจริงค่ะว่าจริงๆแล้วน้องเบลล่ากลัวงูเป็นที่สุดเลยนะแต่ยอมแต่งเพราะว่าเพื่อจะสร้างคอนเทนต์ให้กับแฟนๆนั่นเองค่ะ
โอ้
ส่วนคนนี้มาคนเดียวแต่ไม่แผ่วนะครับสำหรับบัวนลินทิพย์ลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นเนสโกะดาบพิฆาตอสูรเป็นซีรีส์การ์ตูนเรื่องโปรดของผมเลยครับซึ่งดูแล้วไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะบัวแต่งออกมาแล้วดูแบบแบ๊วๆน่ารักแอบเซ็กซี่เล็กๆด้วยครับ
ส่วนคู่นี้ค่ะไม่รู้ว่าจะหวานไปถึงไหนนะคะสำหรับหมากปริญและคิมเบอรี่คู่รัก MK นั่นเองเรียกว่าจัดเต็มทั้งหน้าผมค่ะที่สำคัญไม่ได้มาแค่2คนแต่ยังจับน้องหมา2ตัวมาแปลงโฉมอีกด้วยนะคะเพื่อมาถ่ายรูปด้วยกันบอกเลยว่าทั้งน่ารักและน่ากลัวเลยแล้วก็ production ใหญ่มากค่ะ
จริงค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะคะนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนกค่ะที่ลุกขึ้นมาแต่งเป็นตัวละครนะคะจากภาพยนตร์เพลงแนวเขย่าวขวัญอย่าง
จริงครับ
Sweeney Todd นะคะ The Demon Barber of Fleet Street นะคะนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมจะเป๊ะสุดๆแล้วในส่วนของ prop จัดเต็มไปเลยจ้า
และนี่ครับมาเป็นครอบครัวนะครับสำหรับมากกี้ราศีและสามีและก็ลูกแฝดทั้งสองทั้งมีก้าและมีย่านะครับบ้านนี้มาในลุคของฟลินสโตนครับบอกได้คำเดียวว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงสิจ๊ะ
อืม
มากันที่อีกหนึ่งครอบครัวค่ะและครอบครัวของคุณลิเดียแล้วก็พี่แมทธิวนั่นเองค่ะพร้อมกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายที่แต่งตัวนะคะจากละครเรื่อง Game of Thrones ค่ะบอกเลยว่าเล่นใหญ่ไฟกระพริบทั้งครอบครัวแถมยังมีรูปสวยๆออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์กันเยอะมากๆเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่เพิ่งลงรูปย้อนหลังเก็บตกฮาโลวีนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมาช้าแต่มาชัวร์ก็คือณเดชน์และยาย่านั่นเองครับบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆน้องยาย่าเนี่ยแต่งตัวเป็นเอลฟ์น้อยส่วนณเดชน์
อืม
ก็แล้วแต่จะคิดนะครับว่าจะเป็นอะไรโดยที่ณเดชน์ให้มา3
ค่ะ
choice นะครับคือทาซานฟลินสโตนหรือใครจะมองเป็นฤาษีก็ไม่ว่ากันครับทั้งคู่นี้มาแล้วแบบโอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับแฟนคลับนี่กรี๊ดไปตามๆกันเลยครับ
ปีนี้ปังมากนะ
ปังมาก
ใช่
ไม่มีใครยอมใครเลย
ครับจริงๆรู้สึกว่า
ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะฮะเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆแต่ก็ดีนะเราได้เห็นคอนเทนต์อะไรแบบเก๋ๆแบบเทศกาลแบบนี้ครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะคืนวันฮาโลวีนผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ค่ำคืนนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่ากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดให้ได้ติดตามกันนะคะกับจาก0ถึง10ค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายคนรอคอยเลยนะคะสำหรับจาก0ถึง10ที่จะลงจอช่อง3ให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกคืนนี้แล้วค่ะโดยซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าถึงความรักในครอบครัวที่เกิดจากความเข้าใจไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบนะคะและที่น่าดูมากๆก็เพราะว่าเรื่องนี้ได้นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่เต๋าสมชายมาเป็นนักแสดงนำรับบทพ่อของนักแสดงวัยรุ่นขวัญใจของใครหลายคนอย่างแปลนรัฐวิทย์ค่ะที่พลิกบทบาทมาแสดงแนวดราม่าแบบจัดเต็มเลยเป็นครั้งแรกเลยนะคะและที่ได้มาร่วมงานกันกับพี่เต๋าเนี่ยน้องแปลนจะรู้สึกยังไงนะคะซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามขนาดไหนไปฟังเสียงพวกเขากันได้เลยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตพ่อลูกนะครับครอบครัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนะครับในทุกๆด้านแต่สุดท้ายท้ายสุดวันที่ลูกประสบความสำเร็จเนี่ยลูกภูมิใจมากในสิ่งที่แบบพ่อตั้งใจสิ่งที่เขาตั้งใจแต่กลับกลายวันหนึ่งเนี่ยจะเดินมาหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อหัวใจวายตาย นะครับแล้วทุกอย่างก็ดำเนินไป
ก็มีทำการบ้านมาเยอะครับผมแล้วก็มีลองติดตามดูตาม
ครับ
Twitter ว่าแบบ เอ้ยเรื่องของเรามันก็คล้ายคลึงกับหลาย ๆ ครอบครัวจริง ๆ แล้วก็ สำหรับกับพี่เต๋าก็คือตอนแรกเกรงครับผม แต่พอเจอกันปุ๊บอ่านบทด้วยกันแล้วก็ออกกองด้วยกันก็เหมือนพ่อลูกกันจริง ๆ คือพี่เต๋าเขาก็ดูแลเราเหมือนพ่อครับผมแล้วเขาก็เรียกเราว่าลูกเราเรียกเขาว่าพ่อมันทำให้เราอินกับบทมากขึ้นด้วยครับผมแล้วก็ลดความเกรงลงครับฝากซีรีส์จาก0ถึง10นะครับผมก็เป็นผลงานจากทางทีวีทันเดอร์ครับผมก็จะ on air ทางช่อง 3 กด 33 นะครับผมเริ่มตอนแรกวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ครับผมอยากฝากนะครับเพราะว่าคำสอนของคุณพ่อในเรื่องเนี่ย
ครับ
สามารถเอามาปรับใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันแน่นอนครับผม
ครับผมอยากให้ทุกคนชมนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบในสิ่งที่เรานะครับแสดงให้เห็นนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขในครอบครัวนะครับดูกันเยอะๆนะครับ
แฟนๆห้ามพลาดเลยนะคะจาก0 ถึง10
ใช่ครับ
ค่ะ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง 3 กด 33 คืนนี้ตอนแรกนะคะ
แล้วถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ค่ะ
1 พฤศจิกายนนี้นะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าครับรางวัลที่
ค่ะ
1 ก็คือ 045037 นะครับแล้วก็รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 4 7 แล้วก็ 4 5 8 เลขท้าย 3 ตัวนะครับ 311 กับ 755 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 95 ครับ
เลขท้าย 3 ตัว
ยิน
331 นะคะ 331 ใช่ค่ะ
อ๋อเลขท้าย 3 ตัว 331 ครับโทษทีครับอ่านผิดไปยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
แต่เราสองคนล่ะคะพี่วินยังไงคะ
เต็มมือครับต้องขอบคุณแม่ลูกนะครับที่ให้เลขเด็ดผมมานะครับเลขเด็ดแต่ไม่โดนนะฮะเฉียดไปเราซื้อ
เราอาจจะถูกรางวัลที่ 2 ที่ 3 เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีก
93 เดี๋ยวเราไปตรวจดู
คุณพี่ก็อย่าเพิ่งแบบน้อยใจไปลองไปเช็คดูให้
นะคะ
อ่ะครับได้เลยครับ
ดีๆอาจจะได้ก็ได้นะคะ
ได้เลยครับผมแล้วก็ถ้าใครถูกรางวัลนะครับนี่ครับไปชิมไปช็อปที่งานนี้ได้ครับลิ้นติดโปรแฟร์นะครับและถ้าใครที่ไม่ถูกก็ไปได้เช่นกันเพราะร้านนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆเพียบเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการจัดงานวันสุดท้ายแล้วค่ะที่เซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะนะคะส่วนตั้งแต่วันที่3ถึง8พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะเป็นคิวของชาวบางใหญ่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะไปจัดงานกันที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งงานจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างไปฟังพี่ก้องกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะพิธีกรข่าวสามสีทุกท่านเลยนะคะ บอกก่อนนะคะ อันนี้คือร้านเด็ดๆนะคะ ที่ก้องอยากแนะนำนะคะ นอกจากนะคะเมนูพันกว่าเมนูนะคะ ที่อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตกับงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ นี่ค่ะร้านนี้ค่ะ มาริกาน้ำปลาหวานนะคะ ร้านนี้ไปกับเราทุกครั้งค่ะ แล้วก็เด็ดทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อันนี้ค่ะมะม่วงเบาแช่อิ่มนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะนี่ค่ะ กระท้อนแช่อิ่มนะคะ หรือว่ามะขามแช่อิ่ม และจุดเด่นสุดๆ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะจุดเด่นสุดๆค่ะ น้ำปลาหวานที่นี่นะคะบอกก่อนว่าไม่ใส่กะปินะคะแล้วก็รสชาติเลยรสมากๆเลยอันนี้คือจุดเด่นของเขานะคะแล้วก็มีกะปิหวานกะปิโหวแซ่บกะปิโหวกุ้งกะปิแห้งมาที่นี่เลยค่ะร้านนี้ไปกับเราแน่นอนค่ะที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตและต่อกันค่ะมาที่ร้านนี้ต่อเลยค่ะตามมาเลยค่ะนี่ค่ะทรงเสรีทองลูกชิ้นปลาและลูกชิ้นกุ้งเจ้าเด็ดนะคะบอกก่อนว่าเด็ดจริงๆนะคะนี่ค่ะลูกชิ้นปลาเขานะคะอันนี้มีโคมกับลักบี้นะคะอันนี้คือไม่ใส่สารกันบูดและทำจากเนื้อปลาแท้ๆ 100% นะคะอันนี้นะคะและที่เด็ดจริงๆคืออันนี้ค่ะลูกชิ้นกุ้งอย่าลืมนะคะว่าที่เวสเกตถ้าเกิดจะไปรีบไปกันเลยนะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะคะหือกล้วยนะคะหือกล้วย
สินค้าโปรโมชั่นแถมนะครับ
หือกล้วยเนี่ยนะคะหือกล้วยก็มีให้ด้วยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนี่ค่ะ มะนาวแท้ๆเลยนะคะแวะมากันได้เลยนะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต 3-8 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นเองนะคะเมนูกว่าพันเมนูและร้านค้ากว่าเกือบ100ร้านค้านะคะแวะมาเลยค่ะแต่ถ้าลูกค้านะคะยังกังวลและก็ไม่สะดวกมาร่วมงานนะคะสามารถสั่งเมนูเด็ดจากร้านอร่อยในงานลิ้นติดโปรแฟร์กับเซ็นทรัลคิทเช่นผ่านไลน์แอดของเซ็นทรัลเวสเกตได้เลยนะคะรับประกันว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นการจัดงานวันสุดท้ายนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับและถ้าใครยังไม่หนำใจและอยากไปต่อนะครับก็คือที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับวันที่ 3-8 พฤศจิกายนนี้ครับ
รวีค่ะจะพาไปชมนิทรรศการออนไลน์กันนะคะที่โชว์นวัตกรรมสุดไฮเทคฝีมือคนไทยบอกเลยว่าแต่ละชิ้นงานสุดยอดมากๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily C3 กันนะคะ คุณผู้ชมคะปีนี้เป็นปีที่งานอีเวนต์การจัดแสดงผลงานเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ เป็น virtual เกือบทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะจีพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามชมการจัดแสดงผลงานของทางสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเขาก็จะมีผลงานต่างๆ ที่มาแก้ปัญหาสถานการณ์ปัจจุบัน หลากหลายผลงานทั้งจากอาจารย์ทั้งจากนักศึกษาเลยค่ะ
หลายๆ นวัตกรรมคิดค้นขึ้นมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด เริ่มตั้งแต่เครื่องอบช้อนด้วยแสง UV แล้วก็เครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC ค่ะ ที่ออกแบบมาให้ใช้ในสถาบัน สามารถฆ่าเชื้อได้ 5-60 วินาที เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบล็อกแม่เหล็กขณะที่เครื่องทำงานอยู่ ป้องกันไม่ให้เปิดประตูเครื่องขณะที่ฉายแสงอยู่ ชิ้นต่อมาคืออุปกรณ์จ่ายน้ำไร้สัมผัสสำหรับติดกับตู้ทำน้ำเย็น เพียงแค่เอาแก้วไปใกล้ๆหัวจ่ายน้ำระบบก็จะทำการกดน้ำอัตโนมัติ มาดูฝั่งคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มีตู้ล็อกเกอร์ปลอดเชื้อควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน พัฒนาไปวางตามสถานที่สาธารณะ เอาไว้ใช้ทำความสะอาดมือถือหรือข้าวของได้ เพิ่มความสามารถ IoT ให้สั่งงานผ่านมือถือแล้วก็เลือกได้ด้วยนะว่าจะทำความสะอาดด้วยก๊าซโอโซน UVC หรือความร้อน ถัดมาเป็นโปรแกรมวิเคราะห์เสียงช่วงล่างรถยนต์ที่เขาพัฒนา AI ช่วยฟังเสียงช่วงล่างว่ามีปัญหาเปล่า ฟันธงปัญหาได้อย่างแม่นยำทั้งจะได้ซ่อมได้ตรงจุด อีกหนึ่งชิ้นที่แก้ปัญหาขยะเครื่องผลิตดินจากเศษอาหารและวัสดุอินทรีย์ค่ะ ตัวนี้ช่วยให้การย่อยเศษอาหารทำได้เร็วกว่าการฝังกลบแถมยังมีกลิ่นเหม็นน้อยกว่า และไม่ต้องใช้วัสดุคาร์บอนเพื่อกำจัดขยะ เพราะเขาใช้จุลินทรีย์มาช่วย
ใหญ่ไม่เบาเลยนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเสี่ยวมี่ออกหุ่นยนต์ CyberDog นะที่เป็นหุ่นยนต์กะไว้เฝ้าบ้านเราค่ะ แต่นี่นะคะเหมือนกับพัฒนาต้นแบบหุ่นยนต์สุนัขที่สามารถออกไปสำรวจสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้จัดทำโดยคณาจารย์ของเขาเองนะคะ แล้วเขาบอกว่าสามารถเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างรวดเร็วด้วย มาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่า เป็นลักษณะเหมือนกับหุ่นยนต์ก้ำกึ่งกับยานพาหนะ2ล้อค่ะ นี่นะคะ ปัจจุบันคือหุ่นยนต์2ล้อตอนนี้มันกำลังฮิตใช่ไหมในประเทศไทยเองก็มีการเรียนรู้เพื่อเอามาใช้นี่ตัวนี้ตั้งใจเอามาขนส่งพัสดุต่างๆ แล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับกิจกรรมการลาดตระเวนค่ะ แจ่มเลยค่ะ ต่อไปพัฒนาให้เล็กลงทำ mass production สวยกว่านี้ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านนี้
มาดูฝั่งคณะเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เขาเอาเทคโนโลยีช่วยการเกษตร อย่างเครื่องตรวจจับปูนิ่มลอกคราบ โดยการใช้กล้องวงจรปิดแทนคน เมื่อปูลอกคราบจะแจ้งผ่านไลน์ให้รู้ทันที และยังมีระบบควบคุมสำหรับปลูกพืชทดลองสำหรับช่วยควบคุมอุณหภูมิแสงความชื้น ค่า pH ด้วยเซ็นเซอร์ผ่านบอร์ดควบคุมตัวเดียวเท่านั้นน่ะรวมถึงสามารถควบคุม IoT ใครสนใจชมนิทรรศการผ่านหน้าเว็บของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ
มาดูงานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมซีบอกตรงๆนะคะว่านวัตกรรมที่ตอบโจทย์คนไทยที่สุดคือนวัตกรรมที่คนไทยคิดมาจากปัญหาของคนไทยด้วยกันเองค่ะและสามารถแก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆในแต่ละอาชีพในแต่ละสังคมได้จริงสนับสนุนเทคโนโลยีคนไทยกันนะคะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายวันนี้ต้องยอมรับค่ะว่าตั้งแต่โครงการคนละครึ่งเนี่ยนะคะเขาเปิดให้มีการใช้จ่ายผ่านระบบ
ครับ อืม
Food Delivery เนี่ยพวกเราก็สะดวกกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
นี่เป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับคนที่มีสิทธิ์คนละครึ่งจริงๆค่ะเพราะคุณสามารถจ่ายเงินแค่1 บาทเมื่อสั่งอาหารมื้อแรกในโครงการคนละครึ่งบน LINE MAN วันนี้ย้ำว่าจ่ายแค่บาทเดียวจริงๆนะคะแต่โปรโมชั่นนี้เนี่ยมอบให้เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นเพียงใส่โค้ด1 บาทไม่มีกำหนดยอดขั้นต่ำด้วยแถมหลังสั่งครั้งแรกนะคะยังได้รับคูปองส่วนลดเพิ่มสำหรับการสั่งครั้งถัดไปอีก3 ครั้งรวม150 บาทบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะไม่พอค่ะ LINE MAN ยังใจป้ำมีโปรคุ้มคนละชั้นทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่สามารถกดสั่งออเดอร์ได้คนละครึ่งนะคะบน LINE MAN วันนี้รับไปเลยค่ะสิทธิ์ส่งฟรี5 กิโลแบบไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องใส่โค้ดอะไรจะสั่งมื้อไหนก็ส่งฟรีแถมสั่งได้ทั่วไทยกว่า68 จังหวัดเพียงเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE MAN นะคะกดเข้าไปที่แบนเนอร์ LINE MAN คุ้มคนละชั้นสั่งคนละครึ่งตรงที่มีคุณพิมรี่ยืนถือเหรียญ1 บาทอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เลือกเมนูแล้วก็ร้านที่อยากไปทานได้เลยนะคะมีมากกว่า 45,000 ร้านชอบร้านไหนกดเลือกได้เลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้โปรดีๆแบบนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่7 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นจ้า
โอ้ยสุดปัง
ถูกต้องครับ
นี่ค่
นี่ฮ
ดีงามมาก
ะ
ะ
เลยนะค
ใช่
กด
ะ
ครับ
สั่งด่วนจ้า
ถูกต้องครับผมสั่งได้เลยครับ
สุดคุ้มจริง
แหมแล้วก็พูดถึงแบบร้านอาหารอร่อยๆนะครับ
ค่ะ
ๆค่ะ
พอดีผมเพิ่งเดินทางมาสดๆร้อนๆจากเขาใหญ่เลยจะบอกว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วก็ร้านอาหารอร่อยเพียบมากแล้วก็คนละครึ่งใช้ได้หมดเหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ดีจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นใครมี
happy มาก
ใคร
เวลาก็น่าจะได้แวะไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้อากาศเย็นมาแล้วครับ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์ค่ะและชุดพิธีกรสวยๆจากชากะและโบรด้วยนะคะไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อได้นะคะผ่านรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะและคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับละคร
ครับ
Help Me คุณผีช่วยด้วยกำลังเข้มข้นสุดๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้เรา3คนหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สับสนในใจอย่างมากเพราะเธอ เธอคงไม่รู้ว่าตัวฉันมองทางไหนก็มีแต่เธอ ทุกวันก็เพ้อเอาแต่เพ้อเป็นเธออยู่ผู้เดียวเช้ายันบ่ายก็ไม่คองเกี่ยวกับใคร สี่ห้องในใจมันไม่ยอมให้ใคร มันเก็บเอาไว้ให้เธอคนเดียว Only you baby ช่วยมารับผิดชอบใจฉันทีสี่ห้องในใจมันไม่ยอม